นี่แหละ โอ้ยมันไม่ใช่ว่าที่เราที่จะมาออกมาบรรพชาอุปสมบทหาอยู่หากินนี่ เราหาจริงเดียวก็คือมรรคก็คือผล เราไม่ได้ไปหาที่จะบอกว่ามาบวชได้หาอยู่หากินสร้างโน่นสร้างนี่เพื่อสร้างบารมีอย่างโอ้ก็บารมีมันสร้างได้หลายอย่างนี่ นั่น ทานบารมี ศีลบารมีภาวนาบารมีมันมีหมดนี่สัจจะบารมี อธิษฐานบารมีเมตตาบารมีมันก็มีไปหมดนี่บารมีสิบจะว่าไงเบกขาบารมีก็ว่ากันไปที่ แล้วพวกเรามันสร้างไม่เป็นเฉยๆ ก็จะว่าทานบารมีทานบารมีอยู่นั่นแหละ แล้วก็มีเท่าที่เราจะทำได้ มีสลึงมีเบี้ยอะไรเราก็ทำแล้วจะเอายังไงอีก เราตั้งใจทานนี่เพียงสลึงหนึ่ง ยี่สิบห้าสตังค์นี่ เวลาที่เรามีเจตนาเป็นบุญเป็นกุศลศรัทธาในพระพุทธศาสนา เกิดปีติขนพองสยองก้าวน้ำตาร่วง อุปมาอุปไมย ยี่สิบห้าสตังค์ ก็กลายเป็นยี่สิบห้าล้าน นี่คืออุปมาอุปไมย มันเกิดขึ้นอย่างนี้ ผลทานมันเกิดขึ้นที่ใจตรงนั้นที่สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยความศรัทธากล้า